นะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคนแล้วก็แกงใส่ผักน้ำนะคะ ผักอันนี้เนาะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรเนาะแต่ว่าที่ภาษาลาวจะบอกว่าผักน้ำค่ะทุกคนเนาะมาค่ะกินด้วยกันนี่จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้มากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนั่นเอง มาค่ะทุกคนวันนี้มากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนั่นเอง สดน้ำร้อนสะใจมากไก่ ใช้มือจับ อร่อยมาก ไม่ใส่พริกเยอะนะคะเพราะว่ากินได้เองก็ กลัวจะแสบท้องเนาะ อร่อยมาก กินกินผักก่อน กับวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมากๆเลย อืมสดน้ำ ผักคืออร่อยมาก อร่อยมากอืม เอาผักขึ้นมากินก่อน กีตาร์เป็นคนชอบกินผักมากๆนี่ อืม อร่อยมากเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้อันนี้ผัก อืม อืมสดน้ำ กินกินผักก่อน กับวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมากๆเลย มีแรงมากเลยค่ะ เนื้อไก่ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวค่อยแกะ อร่อยมาก กินกินผักก่อน กับวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมากๆเลย อืมสดน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคนแล้วก็แกงใส่ผักน้ำนะคะผักอันนี้เนาะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรเนาะแต่ว่าที่ภาษาลาวจะบอกว่าผักน้ำค่ะทุกคนเนาะมาค่ะกินด้วยกันนี่จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ อืมอร่อยมาก อืม อร่อยมาก มีแรงมากเลยค่ะ เนื้อไก่ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวค่อยแกะ เขาจะเป็นไก่บ้านเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยมี น้ำมัน นะคะ อืม อืมสดน้ำ มี น้ำมัน นะคะ อืม นะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคนแล้วก็แกงใส่ผักน้ำนะคะผักอันนี้เนาะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรเนาะแต่ว่าที่ภาษาลาวจะบอกว่าผักน้ำค่ะทุกคนเนาะมาค่ะกินด้วยกันนี่จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ ผักคืออร่อยมาก มี น้ำมัน นะคะ อืม อืมสดน้ำ มีแรงมากเลยค่ะ เนื้อไก่ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวค่อยแกะ เขาจะเป็นไก่บ้านเนาะ เขาก็จะไม่ค่อย
นะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคนแล้วก็แกงใส่ผักน้ำนะคะผักอันนี้เนาะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรเนาะแต่ว่าที่ภาษาลาวจะบอกว่าผักน้ำค่ะทุกคนเนาะมาค่ะกินด้วยกันนี่จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ
ไม่ใส่พริกเยอะนะคะเพราะว่ากิตาเองก็ กลัวจะแสบท้องเนาะ ผักคืออร่อยมาก เขาจะเป็นไก่บ้านเนาะ เขาก็จะไม่ค่อย ไม่ใส่พริกเยอะนะคะเพราะว่ากิตาเองก็ กลัวจะแสบท้องเนาะ ไก่ อืม เดี๋ยว
มาค่ะทุกคนวันนี้มากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนั่นเอง
อืมอร่อยมาก มีแรงมากเลยค่ะอืม เนื้อไก่ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวค่อยแกะ ไม่ใส่พริกเยอะนะคะเพราะว่ากีตาร์เองก็ กลัวจะแสบท้องเนาะ บ้านนะคะ น้องกีตาร์จะใส่เส้นน้อยเนาะเพราะว่าชอบผักเยอะนะคะนี่คำใหญ่ๆนะคะ เอาแป๊บนึงนะเพราะว่ามันร้อนเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคน ผักคืออร่อยมากอืม ผักคืออร่อยมากอืม อืมสดน้ำ
มาค่ะทุกคนวันนี้มากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคนแล้วก็แกงใส่ผักน้ำนะคะผักอันนี้เนาะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรเนาะแต่ว่าที่ภาษาลาวจะบอกว่าผักน้ำค่ะทุกคนเนาะมาค่ะกินด้วยกันนี่จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำแกงใส่ปลากระป๋องตอนนี้แกงใส่ไก่ก่อน ไก่ อืม เดี๋ยว อร่อยมากอืม เอาผักขึ้นมากินก่อน กีตาร์เป็นคนชอบกินผักมากๆนี่
นะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะทุกคนแล้วก็แกงใส่ผักน้ำนะคะผักอันนี้เนาะไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรเนาะแต่ว่าที่ภาษาลาวจะบอกว่าผักน้ำค่ะทุกคนเนาะมาค่ะกินด้วยกันนี่จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ
ไก่ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำแกงใส่ปลากระป๋องตอนนี้แกงใส่ไก่ก่อน อืม อืม
มาค่ะทุกคนวันนี้มากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนั่นเอง
เขาจะเป็นไก่บ้านนะ เขาก็จะไม่ค่อย เขาจะเป็นไก่บ้านนะ เขาก็จะไม่ค่อย
มาค่ะทุกคนวันนี้มากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนั่นเอง
กินกินผักก่อน กับวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมากๆเลย อืมอร่อยมาก